ถ้าหากใครที่กำลังตามหาตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ มีค่าพลังความเร็วที่ดีและแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับคนงบน้อย สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้เราก็จะมาเฟ้นหานักเตะเพชรในตมตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้าง ตอนนี้ผมก็ได้คัดนักเตะออกมาแล้วนะครับ มีทั้งหมด หก ตัวนะครับ หก ตัวนี้ผมคิดว่ามีค่าพลังความเร็วที่ดีและก็น่าใช้ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับคนงบน้อย ถ้าหากใครที่กำลังตามหาตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ทั้งหมด หก ตัวนี้ผมคัดมาให้แล้วก็มาเลือกใช้กันได้เลยนะครับ โอเคครับผม เราก็มาเริ่มกันที่ โอ วี อาร์ น้อยก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ คูดุสนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ สัญชาติกาหน้า มีการเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ส่วนความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง skill boost การยิงลูกไกล มีการเพิ่มแค่การเร่งความเร็วนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ คูดูสก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลยนะครับ ถือว่าการเร่งความเร็วนี่พอใช้ได้เลยนะครับ ใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ ตัวนี้ เราก็มาดูกันนะครับว่าคูดูสจะมีความเร็วติดอันดับที่เท่าไหร่บ้างนะครับ การเร่งความเร็วติดอันดับที่ สิบเอ็ด ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ สิบสาม นะครับ ตัวนี้ถือว่าน่าใช้นะครับ ราคาไม่แพง แล้วก็ค่าพลังก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับสำหรับคนงบน้อยๆนะครับ มาดูค่าพลังงานก็ถือว่าให้เยอะนะครับ skill move สี่ดาว ส่วนค่าตัว แปดแสนสามหมื่น ถือว่าน่าใช้นะครับ ราคาถูกแล้วก็เล่นดีด้วยนะครับ โอเคครับผม เราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวที่สอง โซบอสไลท์ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า สัญชาติฮังการี การเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ส่วนความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ skill boost การส่งลูกใกล้ มีการเพิ่มแค่การเร่งความเร็วนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ โซบอสไลท์ก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าโซบอสไลท์จะติดอันดับความเร็วการวิ่ง แล้วก็มาดูกันนะครับว่าโซบอสไลท์จะติดอันดับความเร็วที่เท่าไหร่ ค่าพลังการเร่งความเร็วติดอันดับที่ สิบสอง ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ สิบเก้า นะครับ มาดูค่าพลังงานถือว่ากลางๆนะครับ ไม่น้อย ค่าพลังประมาณนี้ประมาณ หกสิบ นาทีหรือ เจ็ดสิบ นาทีก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับ skill move สี่ดาวถือว่าโอเคนะครับ ส่วนค่าตัว หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ก็ราคาไม่แพงนะครับ ถือว่าจับต้องได้เลยทีเดียวนะครับ เราก็ยังหา ได้ไม่ยากนะครับสำหรับ หนึ่ง ล้าน แล้วก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ก็ยังพอเล่นได้นะครับ โอเคครับผม เราไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวที่สาม มัคคิทาเลีย ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก สัญชาติอาร์เมเนีย การเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ส่วนความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก skill boost การยิงลูกไกล มีการเพิ่มแค่การเร่งความเร็วนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ มัคคิทาเลียก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เลยนะครับ ถือว่ามีอัตราการเร่งความเร็วที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่ามัคคิทาเลีย ติดอันดับความเร็วที่เท่าไหร่ การเร่งความเร็วติดอันดับที่สี่ ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ สิบเจ็ด เลยนะครับ การเร่งความเร็วถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ติดอันดับ top สี่ ในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม เลยนะครับ ส่วนความเร็วการวิ่งก็พอใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับแย่นะครับ ส่วนค่าพลังยิงก็คิดว่าน่าจะดีที่สุดในใน patch นี้แล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคครับผม เรามาดูค่าพลังงานถือว่ากลางๆนะครับ ส่วน skill move สี่ดาว แล้วก็ค่าตัวหนึ่งล้านหกแสนก็ไม่แพงนะครับ ถือว่าจับต้องได้หาได้ไม่ยากนะครับหนึ่งล้านหกแสนโอเคครับผม เราไปดูตัวถัดไปกันเลยนะครับ ตัวถัดไปก็คือคูลูเซฟกี้นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก สัญชาติสวีเดน การเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ส่วนความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า skill boost การส่งลูกใกล้ มีการเพิ่มแค่การเร่งความเร็วนะครับ ถ้าระบบ skill boost เลเวล ยี่สิบ คูลูเซฟกี้ก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าคูลูเซฟกี้จะมีความเร็วติดอันดับที่เท่าไหร่ การเร่งความเร็วติดอันดับที่ สิบสอง ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ สิบแปด นะครับ ก็ที่โดดเด่นก็คือค่าพลังยิงนี่แหละครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ตันอยู่ในใน patch นี้เหมือนกันนะครับ เรามาดูค่าพลังงานถือว่าดีนะครับ ส่วน skill move สี่ดาว ก็ถือว่าโอเคนะครับ ค่าตัวก็หนึ่งล้านหกแสนก็จับต้องได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่แพงมากนะครับ ค่าพลังถือว่าดีนะครับ ใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก โอเคครับผม เราไปดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวต่อไปก็คือ กอนซาโล กูเดสนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก สัญชาติโปรตุเกส การเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ส่วนความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม skill boost การยิงลูกไกล มีการเพิ่มแค่การเร่งความเร็วนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ กอนซาโลก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าจะติดอันดับความเร็วที่เท่าไหร่ การเร่งความเร็วติดอันดับที่ ห้า ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ สิบสอง เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าน่าใช้นะครับ เรื่องการเร่งความเร็ว ความเร็วการวิ่งก็อยู่ที่อันดับที่ สิบ ต้นๆ ก็ยังถือว่าน่าใช้นะครับ ค่าตัวก็ไม่แพงนะครับ ค่าพลังยิงก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับ ค่าพลังก็ถือว่าน่าใช้นะครับ เรามาดูค่าพลังงานถือว่ากลางๆนะครับ ก็ประมาณ หกสิบ นาที เจ็ดสิบ นาทีก็น่าจะหมดแล้วนะครับ skill move สี่ดาว แล้วก็ค่าตัว หนึ่งล้านหกแสน ถือว่าถูกและดีด้วยนะครับตัวนี้ โอเคครับผม เราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ อาเบดี้ เปเล่นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก สัญชาติกาหน้า การเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ส่วนความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก skill boost การยิงลูกไกล มีการเพิ่มแค่การเร่งความเร็วนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ อาเบดี้ก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แล้วก็มาดูกันนะครับว่าจะติดความเร็วอันดับที่เท่าไหร่นะครับ การเร่งความเร็วติดอันดับที่ สิบสอง ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มาดูค่าพลังงาน ค่าพลังก็ถือว่าให้มาดีนะครับ ส่วน skill move ห้าดาวเลยนะครับ ห้าดาวก็เหลือเฟือนะครับ ส่วนค่าตัวตอนนี้ก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ก็ยังถือว่าน่าใช้นะครับสำหรับ อาร์เบดี้ เปเล่นะครับ เอาไปเลือกใช้กันได้นะครับสำหรับใครคนไหนที่มีงบน้อย หก ตัวนี้ก็ยังมีค่าพลังที่น่าใช้ ส่วนตัวผมก็ว่ามาคิทาเลียกับกอนซาโล กูเดสนะครับ น่าใช้นะครับ เพราะว่ามีการเร่งความเร็วที่ดีนะครับ แล้วก็มีค่าพลังยิงที่ติด top ด้วยนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม